สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับวันนี้ก็จะพามาร้านกาแฟนะครับ เป็นร้านกาแฟสำหรับทางเลือกใหม่นะครับ เพราะว่าเป็นร้านกาแฟข้างทางที่มีหัวปั๊มนะครับ ที่เป็นตัวเครื่องทำกาแฟหลักแสนนะครับ แต่ว่ารถก็อาจจะเก่าๆโทรมๆนะครับ แต่ว่ารถคันนี้ โอ้โหบิ๊กไบค์อย่างหรูเลยนะครับ Honda ก็มาเทียบกับรถโอ๊ตนะครับ <laughs> คันเล็กไปเลยนะครับนะครับ ร้านนี้ชื่อว่าร้าน On The Way นะครับ ตอนแรกนะครับมีอยู่สาขาเดียวนะครับ เป็นรถมิรานะครับ รถเก่าๆมิราเจ้าของนะครับ ก็ชื่อว่าร้าน On The Way นะครับ ก็ตอนนี้นะครับจากร้านหนึ่งคันที่เป็นรถมิราเก่าๆค่ะหนึ่งคันอยู่ใต้สะพานแถวแถวบ้านเอื้อหมู่บ้านเอื้ออาทรนะครับ วงแหวนรอบนอกนะครับ แต่ตอนนี้ก็มีมากกว่าสิบสาขานะครับ ร้าน On The Way ก็เอกลักษณ์ของเขาก็คือเอารถเก่าๆนะครับ มาพ่นสี มีสีไม่ซ้ำกันเลยนะครับ มีเหลืองแดงฟ้าชมพูเขียว และก็หลายๆสีนะครับ ก็ส่วนมากก็จะจอดตามจุดต่างๆของทั่วเมืองเชียงใหม่เลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นร้านนั่งแล้วก็สามารถกลับบ้านได้นะครับ แถวนี้นะครับก็เป็นถนนอ่าสนามกีฬานะครับ ถนนสนามกีฬา หรือว่าถนนรัตนโกสินทร์นะครับ ชื่อถนนสวยเชียวเนาะอ่า แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะไปตลาดเมืองใหม่นะครับ แล้วก็ตัดไปที่แจ่งศรีภูมิ แล้วก็ซ้ายมือก็จะไปที่ตลาดคำเที่ยงได้นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นวัดแขกนะครับ ที่เห็นอยู่อาหลังคานะครับ เป็นยอดอยู่ตรงนั้นก็ชื่อว่าวัดเทพมนเทียนหรือวัดแขกนะครับ แล้วก็อยู่ตรงกันข้ามกับเยื้องๆนะครับ กับสนามกีฬาเทศบาลเชียงใหม่นะครับ หรือวิทยาลัยพละศึกษานะครับ ก็ย่านนี้นะครับ เรียกว่าย่านศรีสมเพชรนะครับ ก็เป็นย่านที่มีเอกลักษณ์แล้วก็เป็นที่รู้จักกันนะครับ ของคนเชียงใหม่นะครับ เป็นย่านขายรถมือสองนะครับ หลายร้านเลยนะครับ เป็นย่านนี้นะครับ เป็นย่านธุรกิจขายรถมือสองใหญ่ที่สุดนะครับ เยอะที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่นะครับนี่ร้านเอาคาปูชิโน่เย็นหวานน้อยหนึ่งแก้วครับ
พี่เป็นลาเต้หวานน้อยนะพี่เนาะ
นะครับ คิวยาวเลยนะครับ คิวยาว ก็ร้านนี้นะครับเขาก็จะโดดเด่นแล้วก็จะมีสะสมแต้มด้วยนะสะสมแต้มก็ ตอนนี้ยังมีสะสมแต้มไหมครับพอดีอยู่ที่บ้านไม่ได้เอามา <laughs> อ่าก็จะมีบัตรสะสมแต้มด้วยเนาะ ตอนนี้ก็ เจ้า พนักงานนะครับก็ขมักเขม้น ในการ ชงกาแฟนะครับก็มีลูกค้า ครับ นี่นะครับ เครื่องทำกาแฟ อย่างหรูเลยนะครับ คือประมาณว่าเครื่องชงกาแฟแพงกว่ารถ เลยนะครับ วันนี้อยู่คนเดียวกับครับ <laughs> วันนี้ไม่ได้เอานั้นมาครับ
ได้แล้วพี่
ไม่ได้เอาป้ายสะสมแต้มมา
พี่มีบัตร
นี่นะครับก็จะมี นั่งกินนะครับเพราะว่า อยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดเนาะ ก็อาจจะมีโต๊ะนั่งน้อยนะครับ
เดี๋ยวค่อยบอกย้อนหลังก็ได้นะ ขอบคุณมากพี่ได้เลย
เครื่องเท่ดีเนาะ อย่างหรูเลยอะโมเดิร์นมาก ก็จะมีแบบ นี้นะครับ On the way Cafe ไปแล้วนะครับ รถบิ๊กไบค์ชอบจัง โอ๊ตนี่ขาคงไม่ถึงหรอกครับ <laughs> แล้วก็มันหนักด้วย นะครับ สุดเท่เลยนะครับ อ่าเอาคาปูชิโน่เย็นหวานน้อยนะครับ ก็ วันนี้ปี่ไปได้เอาอันนี้มา
บอกย้อนหลังได้ครับ
ลืม อ่าป้ายเนี่ยอ่าอ่าบัตรสะสมแต้มอ่ะ เอาใหม่ได้ก่อน อืม นี่นะคะเป็นเครื่องบดกาแฟ อืม มีการตั้งเวลาด้วย เออ น่ารักดี
จำเวลาให้มันได้
อ๋อ เหมือน อ่า อะไรนะ โปเกมอน อะไรนะ ที่เขาเล่นแต่ก่อนอะ <laughs> เลี้ยงสมัยก่อนที่ สมัยอยู่มอต้นอะ เลี้ยงตัวเนี่ยแหละ มันจะเป็นเครื่องประมาณนี้แล้วมันก็จะเป็นแบบเหมือนเกมอะ ขออันนึงได้ไหม ตัวเนี่ย จะแบบ โอเค โอเคนะ โอเค อันนี้นะคะ บัตรสะสมแต้ม ก็จะประมาณนี้นะครับ สิบแก้ว มีโปรโมชั่นใหม่แล้ว อ๋อ อันเก่าที่บ้านก็ใช้มาได้แล้วเนาะ
ได้ได้พี่
มี มีสักหลายอันอยู่ที่บ้านนะ พอดีพี่ไปอีสานมา
อ๋อ
สอง สองอาทิตย์กว่าๆ ประมาณสองอาทิตย์แล้ว แล้วก็ใบก็เลยอยู่เปลี่ยนอยู่อีกกระเป๋าหนึ่ง อันนี้นะครับ สิบแก้วก็ลดสิบบาทนะครับ สิบแก้วลดสิบบาท แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดแก้วฟรีหนึ่งแก้วนะครับ แต่ตอนนั้น อ่า เจ็ด อ๋อ ไม่ใช่สิบแก้วนะครับ ขอโทษที เจ็ดแก้วนะครับ เจ็ดแก้วได้ลดสิบบาท แล้วก็อีกสิบสี่แก้ว ก็ลดอีกสิบบาทนะครับ แก้วที่สิบสี่ แล้วก็แก้วยี่สิบเอ็ดก็ได้ฟรี แต่โปรโมชั่น โปรโมชั่นเก่าคือเจ็ดแก้วนะครับ ฟรีหนึ่งแก้ว เจ็ดแก้ว ฟรีหนึ่งแก้วเนาะ
ครับผม
ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เปลี่ยนโปรโมชั่นแล้วนะครับ
ใจเย็นหวาน
ได้แล้วนะครับของโอ๊ต
กินกาแฟครับพี่
คือแต่ละ อ่า ถ้าใช้เครื่องนะครับ มันก็จะมีสามารถจะทำเป็นคาปูชิโน่เย็น ลาเต้เย็น อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ อ่า เอสเปรสโซ่ อเมริกาโน่ได้นะครับ ทำได้หลายๆอย่าง แล้วก็ ข้อดีของการใช้เครื่องเนาะ มันก็จะหอม แล้วก็ได้รสชาติมากกว่านะครับ กับการที่เรากินที่บ้านเนาะ ชงเอง เองที่บ้านนี่ก็ ประหยัดแต่ว่า ได้แล้วนะครับ อ่า ตรงนี้เราก็จะได้บรรยากาศกว่า แต่ว่าที่นี่นะครับ ก็จะเป็นทางเลือกใหม่ ก็คือประมาณว่าถ้าเป็นร้านที่เขากดเครื่องแบบนี้มันก็จะมากกว่า คือถูกสุดก็ประมาณ สี่สิบห้าสิบ บาทเนาะ แต่ที่นี่นะครับ สามสิบห้า บาทนะครับ สามสิบห้า บาทจริงๆเลย นะครับ แล้วก็ทอนมา สิบห้า บาท <laughs> จากแบงค์ห้าสิบ บาทเนาะ ก็ นี่เลยนะครับ
หวานน้อยนะพี่ก็ขนมนะ
กล้องหน้าปรับตรงไหนเนาะ อ่า ปรับกล้องหน้าไม่ได้นะครับ ก็จะชิมให้ เอฟ ซี ดูเลยนะครับ นี่นะครับ คาปูชิโน่ก็จะจุดเด่นก็จะมีฟองนมนะครับ แล้วก็ไอตัวผง คาปูชิโน่ด้านหน้านี่นะครับ อืม หอม ตอนนี้มีกี่สาขาแล้วกันครับตอนเนี้ย
นี่น่าจะยี่สิบแปดสาขา
ฮะยี่สิบแปดสาขาแล้วอ้าวปีก่อนต้นปีนี้แหละถามยังมีสิบเอ็ดสิบสองอยู่นะ อู้ไหวมากโอ้โหยี่สิบแปดสาขาแล้วโอ้โห ตกกระจายเลยนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนถามมีอยู่สิบสอง สิบสองล่าสุดถามว่ามีสิบสามเนาะสิบสามจุดแล้วก็พนักงานทั้งหมดก็จะพักอยู่ที่แม่โจ้นะครับรถทั้งหมดก็ไปจอดที่แม่โจ้น่าเนาะน่าทำไปทำความรู้จักกับเจ้าของ <laughs> แต่ไม่มีแฟรนไชส์นะจะเหมือนว่าเหมือนว่าจะเป็นเจ้าของเดียวเลยไม่มีแฟรนไชส์นะครับ ที่อ่าได้คุยกับน้องอีกสาขาหนึ่งไว้อะเนาะอ่าชื่อน้องซันนะครับเดี๋ยวพาไปสาขานั้นนะครับสาขาสาขานั้นอยู่ที่โรงน้ำแข็ง อ่า วังสิงห์คำนะครับที่เชิงสะพานเมงรายนะครับเดี๋ยววันหลังไปร้านนั้นเนาะ คอกาแฟนี่ต้องชอบแน่ๆเลยนะครับ อ่าสำหรับ เอฟ ซี นะครับที่อยู่เชียงใหม่หรือ เอฟ ซี ที่อยู่จัง อ่าจังหวัดใกล้เคียงหรือ นะครับถ้ามาเที่ยวเชียงใหม่นะครับแวะได้นะครับร้านกาแฟ On The Way ได้ทุกสาขาเลยนะครับยี่สิบแปดสาขานะครับตอนนี้ นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีและขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็ Subscribe ติดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนและชมโฆษณาจนจบด้วยนะครับ ขอบคุณครับ